เอาแล้วโดนหายพี่
ตอนแรกนึกว่าเล่นมุกไม่ใช่นี่หว่า
เออไม่ไม่วันนั้นพี่ไปกันอย่างเงี้ยที่เลยอ่ะ
มันอยู่แถวๆนี้แหละ
ไปที่เลยก็เงี้ยมองไม่เห็นมันสู้แดดไง
ขอดูรูปหน่อย
ข้างย
หาไม่เจอเลยโดนหาย
สวยโอ้โหเป็นเหวเลยอะ ท่านผู้ชม เป็นเหวเลย ต้องได้ดิลงได้มันต้องขึ้นได้
บ่าวเหนือแจ็คพาตะล่อน คลิปหลากหลายไลฟ์สไตล์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวแจ็คด้วยนะครับ
เออเดี๋ยวส่งให้เดินตามติดชีวิตคนดังก่อน
<laughs> แม่งอย่าหาพวกนี้กูเดินทำตัวทำตัวไม่ถูกแล้วเนี่ย จะไอ
อยากจะดังเหมือนเขาก็ต้องเดินตามเขาดิ
<laughs> อ่าเดี๋ยวเบาแจ็คจะบินโดรนแถวแถวนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับกับสำหรับบรรยากาศตรงนี้ก็งดงามขนาดเลยนะครับเหมาะขนาดเลย
เดี๋ยวหลังจากเบาแจ็คบินโดรนตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเบาแจ็คกับเพื่อนๆจะไปเล่นน้ำกันนะครับอีกที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวคอยติดตามเนอะ
เดี๋ยวหนูจะยืนเป็นเป็นนางเอกมิวสิกให้ตรงนี้นะพี่แจ๊ค
อ่า เดี๋ยวพี่จะไป นะพี่ไปแล้วนะ
เห็นหนูไหมเนี่ย
ไปเลยพี่ หันหน้าไปทางนู้นนะ
มันไม่มีเสียงพี่
เอาให้มันได้ feel ไง
มัน มันไม่มีไมค์
เขาให้กินได้ใช่ไหมพี่แจ๊ค
ไม่รู้ได้ไม่ได้แต่เครื่องมันบอกให้เราบินได้
มันบินขึ้นก็แสดงว่ามันบินได้พี่
ใช่
เดี๋ยวสักพักโดนหาย
เออช่วยช่วยดูให้หน่อย ช่วยดูให้หน่อย
เนินนางพญาตรงนี้นะครับท่านผู้ชมจุดชมวิวตรงนี้นะครับอ่ามันมีเสน่ห์ขนาดเลยเนาะ
โดรนไม่ใช่เรือดำน้ำนะอย่าไปมุดน้ำ
กับโขดหินสวยๆงามๆอะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวสักพักนะเบาแจ็คก็จะลงไปข้างล่างดูนะไปสำรวจดูเก็บภาพบรรยากาศข้างล่างมาให้ท่านผู้ชมได้พอกันนะครับ
เดี๋ยวเอาเตาปิ้งย่าง
อีแม่นี่นะเรื่องกินนี่นะสำคัญที่สุดเลยนะครับเอาไอ้หยังมาให้กินแหมเนี่ย
ครับขอบคุณครับโอ้ เอาไว้กินแล้ว
เฮ้ยจะมาหาสนองไว้
อันนี้ ของโปรดลูกช้างไอ้ของโปรดลูกช้างอ่ะ
มะพร้าวแก้ว
ของโปรดพี่แจ็ค
ลูกช้าง
ดูที
เฮ้ยไอ้ทุเรียนกินกันอ่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
หมา
อีแม่บอกว่าของโปรดของเบาแจ็คนะครับ มันคือลูกกระท้อนนะครับท่านผู้ชม ชอบขนาดเลยครับกระท้อนนะครับ
พี่ไม่ชอบเข้าห้องน้ำพี่ไม่ค่อยกินน้ำ
พี่กบเดี๋ยวเรามากางเต็นท์ตรงนี้กันสวยดีอ่ะ
พี่แจ็คเคยมากลางแล้วนะ
เหรอ
เออถามพี่แจ็คดิเพราะว่าดีเนี่ยหมานทุเรียนเนี่ยไอ้นั่นทุเรียนลิน
มัน
ล้วงกันเลย
มันจะช็อกกันไหมพี่กินกาแฟไปแล้ว
อุ้ยบ้าใครบ้าไปชอบกินกาแฟไม่เกี่ยวหรอก
แจ็คแกมาจนจะเป็นทางเดินอยู่แล้ว
เออ
โทรศัพท์โทรศัพท์ตั้งตั้งตากแดดอะพี่ของใคร
หยุดแจกกัน
ของผมเอง
อ๋อชาร์จแบตด้วยพลังงานแสงอาทิตย์
เดี๋ยวมันระเบิด
ผมส่งรูปลงไลน์
เนี่ยครับตรงมุมตรงนี้นะครับลานตรงนี้นะครับเป็นลานกางเต็นท์นะครับท่านผู้ชม
โดนหายแล้วจมน้ำทะเลไปแล้ว
เออ
ดำน้ำฮะ โดนเรือเรือดำน้ำอ่ะ
จริงอ่ะ
เฮ้ยเขาเอาอะไรเอาอันใหญ่มา
ว่าพี่แจ๊คมองไม่เห็นจริงๆนะเนี่ย
โดนไม่เห็น
เอาที่รัก
แต่มีคนยืนดูอยู่น่ะ
มาหาโดรนช่วยพี่แจ๊คเลยโดรนหาย
อยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยเร็วๆทำโซโดนหาย
ประสบการณ์เยอะขึ้นไกลขึ้น
อยู่ไหนอะ
อายุเยอะยิ่งเยอะประสบการณ์
มองไม่เห็นไม่เลยมันเล็กด้วยว่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวลงไปดำน้ำเหมือนเรือเลยเรือดำน้ำ
ไปนู่นไม่เท่าไหร่จะไปปาดคอเขาดูเลยดิ
กาแฟเริ่มมาแล้ว
ไหนวะ
เขาไปเม็ดเยอะ
ไหนวะ
นี่ไงเฮ้ยทุเรียนล้างอ่ะ
เขาบอกว่าโดรนหาย
เล่นทุเรียนอ่ะ
จ้า
กินกันน่ะเดี๋ยวมึงใส่รถใครไปนะ
เฮ้ยพี่แจ็คเครื่องบิน
ไหน
ลบลบลบ
ถาม ทุเรียน
อะไรนะ
ทุเรียน
โอ้ยพี่ยังซื้อมาอีกเหรอ
เออก็เห็นช่วยแม่ค้าเขา
ของโปรด ของโปรดหนูเลยนะเนี่ย
อ๋อ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กินเลยกินเลยเฮ้ย
ถึงว่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าฉันนะมึง
ถึงถึงว่าไป ไปอันนี้กับแม่ค้านาน
เออตอนแรกซื้อไอ้นี่ไงแล้วเขาบอกซื้อสองลูก
ก็ว่าอยู่ไปไหน
นี่ไอ้นาทีงั้นมึงอยู่กับพี่กบได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ชอบกิน
เออเนี่ยใครกินเลยเอาใส่รถใครไปนะเว้ยรถพี่ไม่ใส่นะ
เดี๋ยวใส่ปี๊บรถหนูก็ได้หนูมีปี๊บข้างหลังว่าง
เออ เดี๋ยวมันเหม็น
อะไร ถามกูปะนี่บอกไม่ชอบทุเรียนกลิ่นติดปี๊บ
เอาเธอไม่ได้ไปนอนในปี๊บซะหน่อย
นั่นแหละมันเอาวางในห้องมันเหม็นเขาไม่ชอบ
โคตรเหม็นเลยนะ เหม็นชิบเออเหม็นแล้วมันยาวนะจะบอกให้
หนูชอบ
ไอ้นาทีไงไอ้
ถ้าได้กลิ่นหนูก็มีความสุขแล้ว
เดี๋ยวทีบอกไม่เป็นไรใส่รถกูก็ได้กูกลับบ้านแม่งเลย
ปอกเปลือกแล้วยังเอาเปลือกไปแช่ในตู้เย็นอ่ะคิดดูดิ
โอ้ขนาดนั้นเลยอ่ะคิดดู
ให้ให้ได้กลิ่นใช่ไหม
ใช่
เออคิดดูดิ
ห้าวันอ่ะถึงเอาเปลือกไปทิ้งอ่ะ
เออคิดดูคิด
นาน
แล้วเอาเอาถ่านเอาถ่านมา
ดูกันแล้วกัน
เอา
ใส่ไหม
ตอนนี้
อยู่รถอะไม่ได้มา
คิดดูกันแล้วกัน
ตรงไหนปะงั้นพาไปหน่อย
เฮ้ยจริงๆนะเว้ยพี่แจ้งหาโดนไม่
ตรงนี้มันมี
นี่
เจอ
เจอยังพี่แจ๊ค
มองไม่เห็นมันเล็ก
โดรนมันลอยอยู่บนฟ้านั่นแหละ ที่เบาแจ็คหาบ่เจอนะ เพราะว่าเบาแจ็คก้มมองในมือถือก้มไปก้มมามองไปมองมา โดรนมันก็เลยลอยหายไปไหนก็บ่ฮู้น่ากะเออ
ต้องต้องอนุรักษ์ ตัวใหญ่แล้วพี่
เรียบร้อย
เอาแล้วโดนไปไหนนั่นน่ะ
ก็ได้นะดิ
เอาพี่โดนไปไหนล่ะ
หาไม่เจอ
เอา
แต่เหมือนได้ยินเสียงนะ
แถวๆนี้อยู่ใส่แล้วเนาะบ้านนี้
ไม่ พี่พี่ให้ลงลงต่ำๆมาเลยจะได้หาเจอ
นูนใช่ไหม ไหนอะ
มา
ไหนว่าไอ้ลิน
ไม่ใช่นั้นนกพี่
ครับเดี๋ยวเบาแจ็คจะลงไป ดูข้างล่างนะครับไอ้ที่ที่คนไม่อยากไอ้ไม่อยากดูไอ้ที่ที่คนไม่มีโอกาสได้ลงมาดูกันนะครับส่วนมาก ส่วนส่วนมากจะ จะดูตรงจุดชมวิวเนาะแต่ตรงไอ้แบบแอดเวนเจอร์แบบเนี้ย จะไม่ค่อยมีคนมาดูเบาแจ็คก็จะมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนาะ มันจะเป็นยังไงนั้นก็ตามเบาแจ็คเบาแจ็คก็ลงมาตรงนี้ครั้งแรกนะครับ มันได้อรรถรสเดียวครับท่านผู้ชมฟินฟินขนาดโอ้โหโขดหินดูข้างล่างดิชโมสังโคเฮเตอร์เหมาะใบเหมาะง่าว โอ้โหมีช่างเพิงช่างภาพถ่ายเรียบร้อย <laughs> โอ้โห ลงกันยังไงวะน่ะเก่งมากลงกันได้ยังไงอะ ฮะ เนี่ยเหรอลงกันตรงเนี้ยเหรอ ฮะ เลน ลงกันตรงเนี้ยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
ผมมาได้แย่ลงได้แต่ขึ้นไม่ได้แต่ยกหนู
ฮะ ลงได้แต่ขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
ไป
ต้องได้ดิลงได้มันต้องขึ้นได้
ไม่ถึงแล้ว
วู้ วู้ หน้าผาสวย โอ้โหโอ้โห โอ้โห อันนั้นก็ อ่า ช่องทัวร์ทัวร์ดักดัก กับกองแก๊งออนทัวร์นะครับสองคนนี้เขาก็มาทำคลิปของเขานะครับ โอ้โหมีหอยด้วย หอยอะไรอะหอยเชอรี่
ขึ้นได้ลงไม่ได้นะ
<laughs> ขึ้นได้ลงไม่ได้
เดี๋ยวสักพักลงได้ขึ้นไม่ได้ เวลาเพื่อนตรงนี้สวย
หอยเออหอยว่ะ สวยอ่ะ
นู่นไงเนี่ยตรงนู้นอ่ะ
ท่านี้ท่านี้
เออนี่ไงนี่ไง
เนี่ยเขาที่เรา เนี่ยเทปตรงนี้ สวย พี่แจ๊คระวังกล้องร่วงนะ มามา ลงมาได้
เตรียม หนึ่งสอง เอาใหม่ไหม
เอาคนอื่นเขาไม่มีสายลุยเหมือนเราเลยเหรอ ฮะเรานี่ไปถั่วที่ถั่วแดนเลยนะ
หนึ่งสองสาม
มานี่มานี่เจ๊ แจ๊ค
โอ้โห สวย <laughs> ใครอยากได้มุมสวยมาตรงนี้นะแต่ลื่นนะลื่น
เราไปไปมุมเมื่อกี้อะ เจ๊วางแก้วก่อนมาตรงนี้สวยมากเลยอ่ะ
เออนาทีเก็บตรงโน้นยังมุมตรงโน้นอ่ะ สวย
พวกบ่าวแจ็คนะครับใช้เวลายืนอยู่เล่นอยู่ตรงโขดหินตรงเนี้ยนานขนาดเลยนะครับเพราะว่ามันงามอะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีเปลือกหอยเล็กๆน้อยๆเนาะหอยเลิงหอยอะไรเนี่ยมีเยอะแยะไปหมดเลยครับวิวดีด้วยนะครับท่านผู้ชมเหมาะขนาด
ไม่ได้ พี่แจ็คก็มาอยู่กลางแล้วเนี่ย
อ่านนะ
ระวังลื่นนะพี่แจ็ค
กล้องดูกล้อง หนึ่งสองสาม
นี่ตรงเนี้ยสวยมาก
เมื่อกี้เข้าปาก
เลย เค็มป่ะน้ำที่เนี่ย
รสชาติดีอยู่นะนัวดี ไม่ต้องใส่เกลือค่ะ
โอ้โห นี่ชอบใหญ่เลยนะ
สายลุยค่ะสายลุย
อ่า <laughs> ชอบเลยนะ กองแก๊งทัวร์
ขึ้นได้ลงไม่ได้ค่ะ
กองแก๊งพาทัวร์กองแก๊ง on tour
เอาคนอื่นคือพอมากกับเฮา
นี่ได้ที่ถ่ายแล้วนะ อย่างเงี้ยถ้ามุมอย่างเงี้ยสวย เดี๋ยวจะดึงดึงผ้า
โอ้ ช็อตเด็ดช็อตเด็ดช็อตเด็ด
เกือบ เกือบไม่หงายหลัง
ไอ้ได้ได้ทีไอ้ได้ทีหลบแทบไม่ทัน นี่มุมนี้มุมนี้มุมนี้สวยมุมนี้สวย มุมนี้สวยโอ้โหเป็นเหวเลยอะ ท่านผู้ชม เป็นเหวเลย
วันใดถ้าหากท่านผู้ชมว่างๆมีโอกาสผ่านมานะอย่าลืมมาแวะเที่ยวตรงนี้นะครับท่านผู้ชมมันแบบมาแล้วอะประทับใจขนาดเลยนะครับ
เสียว ใครอย่าลอกเลียนแบบนะครับ
เดี๋ยวก็ใกล้จะได้เวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวพวกพวกเบาแจ็คนะครับจะขับไปอีกที่หนึ่งสถานที่เที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าเบาแจ็คจะไปดูแล้วก็จะไปเล่นน้ำกันนะครับท่านผู้ชม
เจอคนดื้อแล้วครับเมื่อกี้เจอแต่กล้องครับ ขึ้นไปไม่ได้เหรอพี่แจ๊ค
ขึ้นได้ ตามนี้เลย ฝั่งนู้นเหวเลยนะ ได้มุมสวย ได้มุมสวย
นั่นแหละชีวิตจะได้ไม่ตกต่ำ
เออ
ไม่ได้จะไม่ตกต่ำ
เออ
นาทีไปมากเลยนาทีไปถ่าย
ค่อยๆเดินไป มุมสวย
ไอ้เขาข้ามมาไอ้นาทีเดินบันไดบ่นใหญ่เลย
ทำไมอ่ะมันอ้วนใช่ไหม
บอกว่าเป็นทหารได้ไงไงวะ
อ่ะ
โอ้มาช้าพี่กบเล่าขวัญพี่หมดแล้วเนี่ย อยู่บ้านบอกบ่นเหนื่อยไม่ทำอะไรแล้วพอเห็นที่เที่ยวเล็กๆเลย
ไอ้ดามันตอแหล
เออ
ไปเชื่อมัน
มันก็พูดไอ้สไตล์ของมันอย่างนั้นไง
มันตอแหล
สไตล์มันทำแบบนั้นไง เออ
เดี๋ยวต้องบ่อยน้องเกดละ
ครับเดี๋ยวเราจะจะไปถ่ายจุดที่คนนิยมมาถ่ายกันนะครับ ถ่ายตรงถนนมันจะสวยงามอะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเบาแจ๊กก็จะไปเที่ยวต่อที่อื่นนะครับ เกือบลืมจะมาถ่ายตรงเนี้ย นึกได้ก็เลยมาถ่ายครับ ตรงนู้นนะครับ เห็นปะ เขาปรับปรุงทำใหม่ มันก็ดูสวยขึ้นนะครับ เหมาะเนาะ งามขนาด กับบรรยากาศ งามแตะงามว่า งามประเลอะประเต๋อ ครับ
กล้าเนาะ
ครับเดี๋ยวคอยติดตามตอนต่อไปนะครับท่านผู้ชมบ่าวเจ๊กจะพาท่านผู้ชมมาเล่นน้ำที่บ้านป่าริมทานนะครับจังหวัดจันทบุรีนี่เองนะครับบรรยากาศตรงนี้นะงามเนอะจะได้จะได้นะครับคลิปนี้บ่าวเจ๊กเอาไว้เพียงเท่าอี้ก่อนเนอะคอยติดตามนะครับคลิปตอนต่อไปนะครับ ที่บ้านป่าริมทานตรงที่บ่าวเจ๊กเล่นน้ำนี่นะครับ แล้วเจอกันนะครับ